เราคิดแค่ว่าเกิดมาเนี่ยเราก็หาความสุขใส่ตัวใช้ชีวิตเต็มที่ก็มีความสุขอยากทำอะไรทำอยากเที่ยวที่ไหนเที่ยวหกโมงเช้า drink อยู่ไป on the beach กันกับเพื่อนปาร์ตี้หนักมาก คือจริงๆแล้วทางบ้านย้ายไปอยู่ยุโรปอยู่เยอรมนีอยู่สวิสแต่ว่าเราอยากจะไปเรียนที่อเมริกามากกว่า ก็ประมาณ สิบสอง ไปอยู่กับ host family ค่ะเพราะเรายังเด็กเกินที่จะไปอยู่เอง เรียนจนจบแล้วก็ทำงาน hotel ที่บอสตันก็เป็น accounting manager พอหลังจากนั้นก็มาเรียนโทใบที่สองที่ Harvard เป็นด้าน non-profit management จะเป็นคนที่ช้อปปิ้งเก่งมาก เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรคือมีเต็มไปหมดเลย ความสุขได้ช้อปปิ้ง fashionista เสื้อผ้าหน้าผมหลุดออกมาจาก magazine หรืออย่างกระเป๋าเสื้อผ้ามีเต็มไปหมดเลย เป็นอะไรที่ไม่หยุดไม่มีวันที่มันพอใจสักทีเราต้องไปหามาใหม่ ไปเที่ยวเธคปาร์ตี้หนักมาก ใครๆก็จะรู้จักเลยเธคทั้งหลายในบอสตันนะเที่ยวเสร็จก็จะมี after party เสร็จแล้วก็ปาร์ตี้บ้านใครต่อหกโมงเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นยังมี drink อยู่ไป on the beach กันกับเพื่อน ถ้าเป็น weekend จะเป็น loop นี้เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์คือตอนนั้นอ่ะเราคิดว่ามันเป็นความสุข ปี สองพันแปด ก็เป็นการเที่ยวปาร์ตี้คริสต์มาสเพื่อนๆ เขามีแมนชั่นอยู่ที่ปอร์โตริโกเป็นเกาะแบบ island บ้านที่อยู่ริมทะเลอะไรเขาก็ปาร์ตี้มีทุกอย่างแอลกอฮอล์ drug ก็ไปเที่ยวกัน แล้วก็ปกติไม่ดูรายการไทยอะใน YouTube ยังไงก็ไม่รู้เรื่อง Law of Karma มันขึ้นมาเป็นวิดีโอเนี้ยค่ะสุรามหานรกเราก็ดูเจ็บปวดทรมานเนิ่นนานคำว่าเนิ่นนานเนี่ยจับใจเลย
เจ็บปวด ทรมาน เนิ่นนาน
เราไม่อยากไปที่นี่อ่ะดูแล้วไม่น่าจะสนุกแล้วกับแค่เรื่องว่าดื่มสุราเลยเลิกดื่มเลยเราเพื่อนเขาก็ดื่มกันเราก็ไม่ดื่มเราก็ดื่มเป็นแบบจูซแทนเราก็ตอนเช้าเนี่ยมีเราตื่นเช้าคนเดียวก็มานั่งสมาธิก็นั่งไปเฉยๆวันแรกวันที่สองมันก็รู้สึกนิ่งสงบดีแต่วันที่สามมีผลปฏิบัติธรรมที่ดีเห็นแสงดาวก่อนสว่างมากแล้วก็เห็นพระพอเราเห็นพระเนี่ยตกใจเลยคืออะไรก็ลืมตาเลยก็นึกถึงวิดีโอเนี่ยแหละที่เราไปดูมาสุรามหานรกเนี่ยเอ๊ะวิดีโอนี้มันต้องมีอะไรแล้วแหละตอนนี้ทำการ search หาแล้วว่าลิงก์ต้นตอวิดีโอนี้มาจากไหนก็คือ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ก็เข้าไปดูรูปแรกที่ขึ้นมาเลยค่ะพระองค์นี้เราเห็นในสมาธิเนี่ยคือหลวงปู่ search หาแล้วก็โทรไปหาทางวัดตอนนั้นเขาหล่อหลวงปู่ทองคำเขาก็แนะนำให้ไปที่นิวเจอร์ซีย์โทรไปติดต่อท่านก็บอกว่าให้ไปเจอที่ร้าน Noodle Street เขามีสวดมนต์ข้ามปีนั่งสมาธิก็ได้มานั่งสมาธิกับหมู่คณะค่ะกลับมาที่บอสตันเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันมี ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี อยู่ก็ดู case study ย้อนกลับดูของเก่าด้วยนะคะที่หลวงพ่อท่านเคยเทศเราดูรู้สึกโอ้ my god เราดื่มเราเที่ยวทำผิดศีลมาก่อนมันรู้สึกว่าพอฟังหลวงพ่อท่านเทศท่านย่อยธรรมะให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยที่สำคัญมีความสุขในการฟังแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงเริ่มปรับในสิ่งที่เราฟังมาข้อแรกเลยค่ะไม่คบคนพาล มันก็มาเข้ามงคลชีวิตเลย เราก็ไม่คบเขาด้วย เขาก็ไม่คบเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชวนไปด้วยก็ไม่ดื่มแล้ว ไม่กล้าชวนเราแล้วก็คนละแนวแล้ว แล้วก็คบบัณฑิต เรารู้สึกว่าเออ ยังมีคนแบบนี้อยู่ด้วยในโลก มันมีคนที่ตั้งใจทำความดี เอาชีวิตเป็นเดิมพันแบบนี้ด้วยหรอ เราก็เพิ่งเจออะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามัน Amazing ดีเนาะ แล้วก็เข้าใจได้ค่ะว่าบุญเป็นที่พึ่ง ก็เป็นเรื่องของเหตุและผล ทำดีได้ดี เราก็รู้เลยค่ะแบบเก็ตเลย ก็คือมาแบบ all in เลย พอมาได้ปฏิบัติธรรมมันเป็นความสุขที่ต่างกันมาก มันไม่เหมือนกับเวลาที่เรามีความสุขทางโลก ความสุขทางโลกมันก็จะแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไป ก็ต้องไปหาใหม่ แต่ความสุขภายในมันอยู่กับเรา แล้วเราก็จำความรู้สึกนั้นได้ ตั้งแต่มาเจอวัดนั่งสมาธิทุกวัน ไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว ความคิดต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทำยังไงเราถึงจะช่วยคนหมู่มากได้ เราจะทำยังไงให้คนอื่นเขาได้มาเจอความสุขภายในแบบเรา ให้เขาได้รู้ว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เที่ยวเล่นสนุกสนานไปวันๆนะ มันมีอย่างอื่นอีกนะที่ดีกว่านั้นด้วย ความสุขที่คุณไม่ต้องซื้อเลย ที่คุณไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องไปไหนไกลเลย แค่นั่งหลับตา การที่เรานั่งสมาธิ ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะ ความสุขทางใจมันเพิ่มขึ้น ความไม่รู้นี่มันน่ากลัว เพราะถ้านรกไม่มีจริงนะ ก็โอเค แต่ถ้ามันมีล่ะ แล้วคุณทำผิดทุกข้อ แล้วใครจะช่วยคุณได้ ไม่มีนะ มีแต่บุญเท่านั้น แล้วก็ตัวคุณนี่แหละ คุณทำยังไงเนี่ย มันจะมีผลกับในอนาคต เรื่องกฎแห่งกรรมเป็นกฎสากลนะคะ ซึ่งเป็นหลักของเหตุและผลที่ทุกคนควรจะทราบและเอาไปปรับใช้ในของตัวเอง เหมือนหลวงพ่อช่วยชีวิตเราอะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้คิดทำวิดีโอคำสอน เปิดฝันในฝันให้ลูกๆที่อยู่ต่างประเทศได้เรียนรู้ได้ทราบ เราก็ยังคงทำผิดอยู่เหมือนเดิม อบายเป็นที่ไปต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ข้างล่าง คือถ้าไม่ได้ท่านก็คงแย่ เราก็คงไม่ได้มาทำความดีแบบนี้ แล้วสิ่งที่ท่านสอนมันก็ไม่ได้ได้ที่ใครเลย ได้ที่ตัวเราเอง